สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับแพรสไตล์นะคะ ก่อนอื่นอยากจะขอขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนค่ะ สาวๆทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทย กับงานเลี้ยงช่องวัน 31 หลังจากจบรายการใหญ่ VNL 2022 ทางช่องวัน 31 ได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับ พร้อมทั้งมอบเงินรางวัลให้กับทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทย งานนี้สาวๆทีมไทยความสามารถเยอะอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทั้งเต้นทั้งร้อง ไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะบุ๋มบิ๋มชัชชุออน คือเป็นนักร้องประจำงานเลยก็ว่าได้นะคะ อย่างกัปตันผู้ก็ไม่ยอมใครเช่นเดียวกัน งานนี้สาวๆสนุกสุดเหวี่ยง หลังจากจบการแข่งขันหนักๆผ่านไปนะคะ แฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลเมื่อเห็นสาวๆ relax ก็จะยิ้มตามกับความน่ารักของพวกเธอ และเราไปชมคอมเมนต์จากแฟนๆนะคะสำหรับงานเลี้ยงของสาวๆทีมไทย คอมเมนต์ท่านแรกนะคะ บอกว่าเต็มที่เลยสาวๆ relax ผ่อนคลายกันเหนื่อยกันมามากโยโย่ท่านแรกผ่านไปค่ะ ท่านนี้นะคะบอกว่าพักและผ่อนคลายให้เต็มที่แล้วเตรียมตัวจัดอันดับทีมกับการไปไต่อันดับโลก คอมเมนต์ท่านที่ 3 นะคะ บอกว่าบุ๋มบิ๋มร้องเพลงก็เก่งเต้นก็เก่ง พอเล่นกีฬาก็มันเต็มที่ไปเลย และแฟนไทยท่านนี้นะคะ บอกว่ารักมากมายสาวไทยเราทั้งเก่งทั้งน่ารัก ท่านถัดไปนะคะ บอกว่างานนี้ดาราที่ว่าสูงๆพอมาเจอนักกีฬาโอ้โห นักกีฬาเด่นกว่ามาก และท่านนี้นะคะ บอกว่าดาราก็เขินนักกีฬา ส่วนนักกีฬาก็เขินดาราชมกันไปชมกันมาน่ารักดีเนอะ และท่านนี้นะคะ บอกว่างานนี้ได้เห็นดาราตัวเตี้ยกันบ้างแล้วล่ะ คือเตี้ยสุดสำหรับทีมไทยเรารู้สึกจะ 165 ถ้าจำไม่ผิดนะคะเพื่อนๆ คอมเมนต์ท่านนี้ก็จะแซวๆนะคะ ว่าแทบจะไม่ใช่นักตบแล้ว เป็นงานเลี้ยงที่น่ารักมากๆ สาวๆได้ปลดปล่อย กับท่านนี้ก็แซวอีกคนนึงนะคะ บอกว่างานหลักคือเป็นนักร้องและเต้น งานรองคือเล่นวอลเลย์บอล <laughs> คงจะประมาณนั้นนะคะ ท่านนี้ก็มาแซวเช่นกันนะคะ บอกว่าเล่นวอลเลย์บอลยังไม่เหนื่อยเท่ามาหมุนเอวเสียงรอสาย ก็เป็นเพลงของหญิงลีนั่นเองค่ะ และขอปิดท้ายด้วยคอมเมนต์ท่านนี้นะคะ ดูทรงบุ๋มบิ๋มคงอยากจะทิ้งไมค์แล้วลงมาเต้นกับเพื่อนๆอยู่ด้านล่างเวที และอีโมจิคอนหัวเราะหัวเราะมานะคะค่ะเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นงานเลี้ยงที่น่ารักน่ารักจริงๆ สาวๆของเราก็ได้ผ่อนคลายและก็สนุกสุดเหวี่ยงกันเลยทีเดียว ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจะขอบพระคุณมากๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ